เออพี่น้องครับ จากนี้ไปเนาะ ปกติเนี่ย การที่พวกเรา จะเข้าใจเรื่องของการ มีความรู้หรือความเข้าใจของธรรมชาติ ปกติอาจารย์จะมีการอบรมสองคืนสามวันหรือไม่ก็สามคืนสี่วันเนาะ เอาวันนี้ผมจะใช้เวลาแค่นี้พอละเนาะ เออพวกเราครับสิ่งที่โลก ทั้งหลายที่มันเกิดกับมะพร้าวเนี่ย อาจารย์เตยืนยันนะครับนะแล้วก็วันนี้อาจารย์ประเสริฐมาบอกเลยว่า อันนี้มันเป็นผลของที่เราเป็นเกษตรกรแล้วเราไม่สามารถทำดินให้มันสมบูรณ์ นะเขาเรียกว่า เกิดสภาวะภูมิ ของต้นไม้มันบกพร่อง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วว่าข้อเสนอของพวกเรา ที่จะเสนอทำดินดีเป็นยังไงเนาะอีกอันหนึ่งนะครับ พอเรารู้ อันนี้คือผลเนาะแต่เราจะพยายามทำให้ดินเรา เป็นแบบนี้เนาะสองกระบวนการ ทำพืชเติบโตเนี่ย มันใช้ปุ๋ยนิดเดียว แต่นิดเดียวของมันเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับระบบของการเจริญเติบโตของพืชและความแข็งแรงของพืช อันนี้ขอให้เราเข้าใจ เนาะแกล้งเชื่อไปก่อนแกล้งเชื่อไปก่อน เนาะอีกอันหนึ่ง รากพืชไม่ได้ลงลึกเมื่อรากพืชไปลงลึกรากพืชจะอยู่หน้าดิน คนพืชและจุลินทรีย์ ต้องการอากาศ ต้องการความชื้นต้องการน้ำ ต้องการอาหารและ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เนาะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าวิธีการ PRM มันทำให้สภาพแวดล้อมเหมาะสมอย่างไรเนาะอีกอันหนึ่ง จุลินทรีย์เนาะ ขณะนี้มันมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งใช้อากาศอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช้อากาศ เราจะใช้กลุ่มที่มีอากาศเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำให้เราเห็นว่าวิธีการที่เราใช้กลุ่มเนี่ยไม่ต้องการไอ้ต้องการอากาศเนี่ยเราทำยังไงแล้วทำให้ดินมันดีเนาะ อีกเรื่องหนึ่ง อินทรีย์วัตถุหญ้าฟาง ใบไม้ พวกเราไม่ถือมันเป็นศัตรู นะแต่มันเป็นทองคำ และเราจะใช้สิ่งนี้ร่วมกับ เรารู้ว่ารากพืชมันเป็นรากที่ไม่ได้ลงลึกได้อย่างไรเนาะ อีกอันหนึ่งนะครับการฟื้นฟูดินเรารู้อยู่แล้วที่ผ่านมา มันมีทั้งธรรมชาติบำบัด ทั้งภูมิปัญญา คือคือที่ต้องให้รู้เนี่ยเพื่อเราจะรู้ว่าทำไมเรามากี่ปีมันไม่ดีขึ้นพืชมันไม่แข็งแรง นะแต่ขณะนี้ โลกมันไปถึงนวัตกรรมแล้ว ผมถามพวกเราอย่างหนึ่งเคยมีพี่น้องเรา ไปทำงานเกษตรที่อิสราเอลไหม กลับมาเขาเขาทำแบบเราไหม คิดว่าเขาทำแบบเราไหม เขากลับมาเขาจะมีชุดความรู้ของของอิสราเอลตามมาใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นขณะนี้นวัตกรรมของโลก มันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่เผอิญประเทศเรามันอาจจะ กระบวนการให้ความรู้ของนวัตกรรมมันมันน้อยหรือไงผมไม่รู้เนาะ ผมก็เจอผมก็เจอมาหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง วันนี้เน้นเรื่องการ แพ็กเกจจิ้งกับขายอย่างเดียว แต่ไม่ค่อยมีหน่วยงานไหนที่จะมา ส่งเสริมหรือวิจัยเรื่องของ ต้นน้ำการผลิตที่มีคุณภาพอันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะลองลองถามตัวเองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้เข้ามาช่วย หรือปล่อยให้พวกเราเดินกัน โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราไปมันเป็นยังไงเนาะ อีกเรื่องหนึ่ง การที่พืชเรา เนาะจะมีผลผลิตเนี่ย มันมีสี่วิธีไอ้นี่มันเกี่ยวนะ เพราะถ้าวันนี้เรายัง ยังเร่งบังคับ เราก็จะเจอ รูปแบบที่เคยเคยมีเพราะพืชมันกับกับมนุษย์มันก็ไม่ต่างกัน เนาะเมื่อเราบังคับเราเร่งเราฉีดยา หรือด้วยกระบวนการของระบบทุนเขาปลูกฝังให้เรา เขาประชาสัมพันธ์ให้ต้องซื้อนั่นซื้อนี่ มันเลยทำให้พวกเรา วังวนอยู่อย่างนี้แหละ นะมันเลยเป็นผลของการที่ทำดินอ่ะตอนนี้มาดูต่อเนาะ อย่าลืมนะครับวันนี้ผมที่มาทำงานเนี่ยผมเห็นคุณค่า ของการที่เราจะผลักดันให้เกษตรกร สามารถผลิตอาหาร แล้วถ้ามนุษย์สามารถทำกระบวนการของ PRM มันจะนำไปสู่การทำให้อาหารเราเป็นยา อันนี้ผมสรุปของสิ่งที่อาจารย์ประเสริฐพูดนะอ่ะอันนี้มาดูคือคือถ้าพวกเราใช้ ใช้ศาสตร์ของ PRM ไปสักระยะหนึ่งนะ เวลาเรากิน กินผลผลิต สีที่ออกมาจะมันจะมันจะเป็นสี สด แล้วถ้ามันเปรี้ยวก็เปรี้ยวแหลมหวานก็หวานเฉียบ นะมันไม่จืดๆอันนี้อันนี้เป็นจริง คือด้วยจุลินทรีย์เนี่ยมันมีผลต่อการ เขาเรียกอะไรการสร้างกระบวนการอะไรบางอย่างเนาะ อันนี้ขอให้รับรู้แล้วกันว่า ถ้าเราทำงานการเกษตรแบบ PRM เนี่ยมันจะไปถึง เรียกสร้างอาหารเป็นยาเนาะอ่ะตอนนี้มาดูเนาะ พี่น้องครับศาสตร์ PRM เวลาอธิบายห้านาทีก็จบ แต่ถ้าวันนี้พี่น้องไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ พี่น้องจะบอกเลยทำไมมันง่ายง่ายจน ไม่เชื่อเหมือนผมเคยกบฏอาจารย์ตีมา แล้วผมเสียเวลาสามสี่ปี แต่เพราะอยากลองอยากลองเนาะ น้องครับศาสตร์ PRM มันมีการเน้นอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งทำให้ดินดี กลุ่มพวกเราเวลาเข้าไปอบรมเขาจะมี motto motto คือคำศัพท์นะว่า เราเป็นเกษตร PRM เกษตรรุ่นใหม่ PRM เนี่ย เราจะเคารพดินเป็นพ่อเข้าใจคำนี้ไหม รู้จักโดนไหม โดนไหม ใครยังฉีดยาฆ่าหญ้ายกมือหน่อย ไม่ต้องอายนะเนี่ย มีไหม เออไปถาม พ่นยาฆ่าหญ้ามีไหม มีพ่นไหมพวกเราพ่นไหมพ่นนะที่สมควรพ่นเนาะ เนี่ยเราบอกว่าเราต้องเคารพดินเป็นพ่อแล้วเวลาเราพ่นยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าลงไปในดินไหม ลงไหม ถ้าเราเป็นพ่อ เรามีลูกมาฉีดยาลงไปในตัวเราอ่ะมันเคารพไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะนั้นเนี่ยข้อแรกถ้าใครไม่พ่น ยาฆ่าหญ้า ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง เนาะและใช้สารจับใบ เอาเลยเต็มสิบเนี่ยเต็มสิบเลย แต่ถ้าใครฉีด พี่น้องสมมติผมมีเหล้ามีแก้วเหล้าเป๊กหนึ่ง แล้วใส่ยาฆ่าหญ้ากินตายไหม พี่น้องก็ตายพี่เล็กก็ตายวะ คือไอ้สิ่งมีชีวิตอะ ระบบมันจะถูกทำลายทันทีเลย สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราเรียกว่าจุลินทรีย์ ที่ชาวบ้านบอกว่าเชื้อรา ใช่ไหมผมเรียกว่าจุลินทรีย์ หมอก็อาจจะเรียกเชื้อโรค นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยสำคัญซึ่ง อาจารย์ประเสริฐบอกว่า จุลินทรีย์มันเป็นจุดกำเนิดของโลกจริงหรือไม่จริง อีกอันหนึ่ง พี่น้องครับ พี่สมควรวันนี้พี่สมควรปลูกมะพร้าวพี่ใช้ห่มบ่มดินไหม เปลือยดินเออ นะ แต่ถ้าเกิด วิธี PRM ให้ห่มบ่มดิน ด้วยอินทรีย์วัตถุฟางใบไม้หญ้าพี่ทำได้ไหม ได้อ่ะเดี๋ยวลองไปดู การห่มบ่มดินเนี่ยแดดมันร้อนไหม ถ้าแดดร้อนมันส่องลงพื้นจุลินทรีย์อยู่รอดไหม เออ สอง พอเราห่มบ่มดินด้วยอินทรีย์วัตถุเนี่ย พี่น้องลองไปทำดูเนาะ มันจะทำให้สิ่งมีชีวิตมีที่อยู่อาศัยไหมเออมันจะเกิดห่วงโซ่สิ่งมีชีวิตเลย ถ้าพี่น้องไปดูเพราะฉะนั้นถ้าใครทำ อีกสิบคะแนน เนี่ยมันมาละ ก็ อันที่สอง การห่มบ่มดินเนี่ยถ้ามันได้น้ำได้จุลินทรีย์ที่เหมาะสม ทั้งหมดมันเปื่อยไหมครับพี่น้อง มันจะเป็นฮิวมัสไหม เรามันให้อะไร ให้ปุ๋ย เพราะฉะนั้นกระบวนการฟื้นฟูดินของพวกเราเนี่ย เราใช้สิ่งมีชีวิตเชื่อมกับวัสดุ นะซึ่งเป็นเส้นใยหญ้าฟางใบไม้มันเป็นเส้นใย นะซึ่งจุลินทรีย์มันมันต้องการเป็นที่อยู่อาศัยแล้วพอมันเปื่อย ย่อยขยะสลายเนี่ยกลายเป็นฮิวมัสมันจะให้ เอ็น พี เค และธาตุธาตุอื่นๆครบ อันนี้คือการใช้ประโยชน์จาก สิ่งที่อาจารย์ประเสริฐว่าในโลกนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีหรอกที่มันจะมีมุมมุมเดียว คือมันไม่ได้เป็นโทษมุมเดียวแต่มันมีประโยชน์ด้วยถ้าเราจัดการเป็น เพราะฉะนั้นพวกเราจะใช้ใบไม้หญ้าฟางพี่น้องครับใบไม้หญ้าหาหาหาง่ายไหม แต่ทุกวันนี้เราถูกปลูกฝังว่ามันคือศัตรูใช่ไม่ใช่ หรือเราก็เลยทำลาย การ น้อง เติมธาตุอาหาร นวัตกรรมสี่สูตร ผมบอกแล้วนะครับว่านวัตกรรมมันมีหนึ่ง ธรรมชาติสองภูมิปัญญา เราใช้ ทั้งธรรมชาติทั้งภูมิปัญญาหรือใช้วิธีอื่นมา ดินเรามันดีไหมอ่ะดีไหม มันไม่ดีไง พี่น้องให้โอกาสแล้วเราเดี๋ยวลองเอาสี่สูตรที่ผมจะให้ไปทดลองดู ของเราใช้เวลาเจ็ดวัน ที่ผ่านมาพี่กฤษดาเคยทำปุ๋ยหมักเองไหม ใช้เวลากี่วัน
ไม่ทำซื้อมา
ซื้อเลยโอเค ปุ๋ยหมักซื้อเลย เป็นผงหรือเป็นเม็ด เอาพี่พี่น้องมาดูนะของเราใส่สี่สูตรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะสมมติพี่น้อง ทำอันนี้โอเคไม่ฉีดยาไม่พ่นยาหงแล้วก็ทำตรงนี้จบละ ยากไหม เนี่ยแค่นี้เองแต่พี่น้องมาดูนะ ทำให้น้ำดี นะหรือว่าเราเรียกว่าเคารพน้ำเป็นพ่อ ใครรดน้ำ ตอนคืนบ้างยกมือ ตอนบ่าย ตอนสาย ตอนเช้า เช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มีไหม เออพี่น้องพี่กฤษดา รดน้ำเพื่อต้องการไปเพื่ออะไร
ความชื้นครับ
หนึ่งความชื้นเออแล้วมีอะไรไหม
พอความชื้นก็ตามมาด้วยจุลินทรีย์ธาตุอาหารมา
โอเค คือการรดน้ำเนี่ยตอนที่ผมไปอบรมเนี่ย อาจารย์ถามว่าพี่น้องเกษตรกรรดน้ำช่วงไหน มันจะเจออยู่เช้า สาย บ่าย เย็นและมืดใช่ไหม เออรดทั้งวันโอ้ขยันน่าดูเลยพี่น้อง การรดน้ำนี่เนาะพืชเอาไปใช้สองอย่างหนึ่ง เมื่อไรที่มีแสงแดดมีแสง มีแสงแดดเนาะร้อนไหม พืชมันจะดูดน้ำทันทีเลยระบายความร้อน อันนี้คือหลักของวิทยาศาสตร์ของธรรมชาติเลยนะ เมื่อไหร่ปุ๊บมีแสงเงินแสงทองขึ้น พืชดูดน้ำไหม ดูดทันทีเลยอันนี้เป็นหลักของเขานะ ไม่ใช่หลักของผมหลักของพืช สองเมื่อไหร่มีแสงแดด ปรุงอาหารไหม เออเพราะนั้นพืชเอาน้ำไปใช้สองเรื่องใหญ่ เรื่องที่หนึ่งระบายความร้อน เรื่องที่สองปรุงอาหารอันนี้คือ คือสาเหตุที่พืชดึงน้ำไปใช้ พวกเราพวกเราพอเรารู้ปุ๊บ เราจะลดน้ำก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มีคนถามว่าพี่อาคม หนูไม่สามารถลดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแก้ไขได้ไหมได้เนี่ย เนี่ย โอเคไหม ถ้าพี่น้องลดไม่ได้ด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้แหละ แต่ถ้าพี่น้องไม่ห่มบ่มดิน ดินแห้งไหม แล้วพอมันมีแสงแดด มันดูดนะดูดน้ำเพื่อระบายไม่มีน้ำมันเครียดไหม เครียดวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งสิบสิบเดือนเป็นปีปีปีต้นไม้อ่อนแอไหม นี่คือสาเหตุ เพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะ PRM เราจะลดน้ำออกพระอาทิตย์ขึ้น ทำได้ไหม พี่เล็ก พี่เปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่รู้นะ คือถ้าพี่เปลี่ยนไม่ได้พี่ก็ต้องอาศัยห่มบ่มดิน แต่ถ้าพี่ไม่ห่มไม่บ่มดินแล้วพี่ก็ไม่สามารถลดน้ำต้นไม้พี่ก็เครียดเครียดปุ๊บผล สุขภาวะมันจะโฮมันกับ อ่อนแอ อันนี้ผมพูดตรงๆถ้าแก้ไม่ได้มันแก้ไม่ได้จริงอีกอันนึง รดน้ำของพวกเราอาจารย์จะบอกเสมอว่าให้รดน้ำเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นไม่ใช่แฉะ ใครยังรดน้ำแล้วไหลนองมีไหม วันนี้มาเนี่ยรดน้ำเผื่อวันพรุ่งนี้มีไหม มีไม่มี บ้านผมอะนี่มีแฟนผม เขารดน้ำแล้วเขาลืมปิดพี่น้องใช่ไหม โอ้ยหมดหมดผมอีกแล้วตายแล้วคือผมไม่อยู่อาจารย์ตีขอฟ้อง น้องโอ๋อะเขารดน้ำผมไม่อยู่กี่วัน สามวันผมไปจันทบุรี เขาลืมปิดอาจารย์น้ำหมดบ่อเลยแล้วต้นไม้ผมไม่
วันเดียวลืมปิดวันเดียวไม่ใช่สามวัน
คือถ้าพี่น้องรดน้ำแล้วแฉะไหลนองนะครับน้ำจะพา ธาตุอาหารออกหมดเลย แล้วบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆต้นไม้พี่น้องดินจะเป็นกรด ดินเป็นกรด พวกเราชอบต้นไม้ชอบไหม ไม่ชอบเออน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสองเรื่องแล้วนะ พี่น้องว่าง่ายไหมง่ายไหมครับ ง่ายไม่ง่ายทำได้ไหม คือไอ้เนี่ยห้านาทีก็จบแล้วเรื่อง PRM เนี่ยจริงแต่เรื่องพวกนี้พี่น้องต้องเข้าใจและที่ต้องเปลี่ยนนะอีกเรื่องหนึ่ง ดูแล พืช เหมือนลูกเออเหมือนลูก เออพี่น้องครับ พืชที่ทำด้วย PRM เนี่ย ปกติเวลาเราปลูกพืชเราอยากให้พืชเราสีเขียวเข้มไหม อยากพี่น้อง จะไม่เจอใน PRM เวลาเราดูพืชไปพืชของเราจะเป็นสีเขียวอ่อนใบตอง เห็นไหม ถ้าพี่น้อง สังเกตนะหลังจากที่ใส่ไปสักเดือนนึง ใบพืชของพี่น้องมันจะเริ่มมีไข มันจะมันมันจะวาวเวลาเจอพระอาทิตย์และถ้ามันมีขนนะขนจะเยอะ เนาะอีกเรื่องหนึ่งถ้าพี่น้องทำดินทำน้ำนะ กิ่งก้าน ยอดใบยอด ของใบใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ทรงมันน่ะจะดีกว่าเดิมจะยาวกว่า จะใหญ่กว่าเสมอจริงไหม เออ แล้วเพราะฉะนั้นการดูแลพืชเหมือนลูกเนี่ย พี่น้องต้องหมั่นไปดูมันบ่อยๆแต่การทำ PRM มันคงไม่ใช่โทรศัพท์สั่งงานนะ มีคนยังใช้อยู่ป่ะ โทรถึงว่าให้คนจ้างตัดหญ้า โทรจ้างรดน้ำโทร จ้างใส่ปุ๋ยมีไหม ถ้าเราเดินดูทุกวันเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบ่อยไหมครับ นี่คือสิ่งที่พวกเรา ทำจริงๆเนาะเนี่ยพี่น้อง ทั้งหมดนี่เนาะ มีแค่นี้จริงๆนะเพราะนั้นเวลาเราดูแลพืชเหมือนลูกเนี่ย เราจะเห็นทรง เห็นทรงเห็นยอดเนาะเห็นใบ กิ่งก้าน เติบโต และ แตกใบใหม่ เสมอ ถ้าพี่น้องทำดินดีทำน้ำดีนะ ผลของพืชจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเวลาเข้ามาในกลุ่มเนาะ เข้ามาในกลุ่มครับ เดี๋ยวพอจบจากนี้แล้วผมจะดึงพวกเราเข้ากลุ่มเลยตอนเที่ยงเนี่ย แล้ว เราจะมาแลกกันแล้วก็จะส่งให้ดูว่า ทุเรียนหลังจากที่เราทำระบบให้ดีปุ๊บ มันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยยกเว้น เปิดน้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกเช้า สอง ทุกเดือนห่มใส่ปุ๋ยห่มบ่มดิน อันที่สามตัดหญ้ามีแค่นี้จริงๆ ผมทำทุเรียนมาหนึ่งปีก็สี่เดือนเนาะอ่ะอ้อน้องอ้อมา น้องอ้อเขาอยู่ที่ สมุทรสาคร เมื่อก่อนเขา ก่อนจะเจอพวกเราเนาะที่ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดสมุทรสาคร เขามีมะนาวอยู่ประมาณพันต้นมั้งเขากำลังจะโค่น แต่น้องอ้อมาเร็วมาช่วยบอกพี่น้องหน่อยในฐานะ ตอนนี้มาเยี่ยมพวกเราเชิญน้องอ้อมาเขาปลูกมะนาวลอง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 ถามเขาว่า หลังจากที่ใช้ PRM น้องอ้อปีกว่าแล้ว สองปี สามปีแล้วเราลองลองดูว่าน้องอ้อเป็นยังไง ห้านาที แล้วเดี๋ยวคุยกันลง
ค่ะ คือมะนาวหนูตอนนั้นที่หนูเจออาจารย์ค่ะหนูก็เล็งว่าหนูจะล้มแล้ว ก็ พอมาเจออาจารย์มานั่งฟังพี่ๆเนี่ยค่ะ กลับไปด้วยความที่ว่าอยากจะ ฟื้นอาจารย์บอกว่าทำสูตรอาจารย์ยังไงก็รวย เพราะว่าเกษตรกรเราจนมานานแล้วเราก็เลยอยากรวยค่ะก็เลยลองสูตรอาจารย์ดู ปรากฏว่าทำไปประมาณ เอ่อมะนาวชุดหนึ่งนะคะได้กลับมาหลายร้อยลังเลยจากที่ว่าต้นจะล้มนะคะ
พูดไปเลย
ก็คืออยากทีนี้ว่าหนูทำแบบเต็มร้อยหนูมีที่ประมาณสามสิบไร่นะคะหนูลงเต็มสามสิบไร่เลยหนูไม่ได้ลงแค่ร่องหรือสองร่องหรือว่าต้นหรือสองต้นนะคะ หนูลงจะเต็มสามสิบไร่เลย
ต้นทุนเป็นไงบ้างหลังจากลง
เอ่ อ หลังจากที่ว่าทำสูตร PRM ของอาจารย์ช่วงแรกๆเราเหมือนจะลงทุนเยอะ เพราะว่าขี้วัวมันก็มีต้นทุนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทำการหมัก แต่ถ้าเทียบกับการใช้ปุ๋ยเคมีปกติหนูจะใส่ปุ๋ยเคมีตกเดือนละหนึ่งตัน ปุ๋ยตอนนี้ก็ประมาณสี่หมื่นต่อตัน ใช่ไหมคะ พอเรามาใช้สูตรอาจารย์ใช้เรื่อยมาเรื่อยมาจากปุ๋ยที่เคยใช้เอ่อเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งตันเราก็จะเหลือประมาณแค่เอ่อห้าลูกต่อเดือน ในพื้นที่สามสิบไร่
ตอนนั้นถามพ่อยังไง
พันพันอะไรครับ
แป้งค่ะ
พ่อตอนนั้นสั่งปุ๋ยมาแล้วถามพ่อยังไงใช้แค่นี้พอเลย
<laughs> ใช่ค่ะถามว่าอาจารย์ ปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยแค่นี้จะพอกินเหรอเพราะว่ามะนาวก็เยอะมะนาวเก็บทีเจ็ดแปดร้อยลังใส่ปุ๋ยห้าลูกพอไหมคะต่อเดือน
หนึ่งต้นทุนถูก
เออ หนึ่งต้นทุนหายไปเลยเยอะมาก
แล้วพืชพืช พืชเป็นไงพืช
เอ่อตอนนั้นคือจากที่ว่าจะตายกลับมาต้นเขียวลูกเต็มต้นแล้วก็ของที่ผลิตออกมาเป็นเบอร์จัมโบ้ ภายในเวลาหนึ่งเดือนเท่าๆกันกับที่ว่าเราใช้ปุ๋ยเคมี
ผลผลิต ผลผลิตจัมโบ้เริ่มมา
เป็นจัมโบ้คือผิวผิวมันเลี่ยม เออโรคแฮกเกอร์เบาไปเลยค่ะ
โลกโลกแตก
แต่แต่ทีนี้ว่าสูตรอาจารย์ก็คือต้องเข้าใจว่าต้องลงมือทำและทำจริงๆ เห็นผลจริงค่ะการันตี
ตัวเองตอนทำเคมีกับทำ PRM ความสุขอะเป็นไง
ตอนทำเคมีก็ได้เงินมาก็จ่ายค่าปุ๋ยไงคะความสุขไหม แต่ว่าพอทำของอาจารย์ปีนั้นที่ว่าทำของอาจารย์อันนี้ก็คือขอเล่าให้ฟังว่า เออก่อนที่ต้นจะตายอ่ะปีนั้นได้มาหกล้านค่ะ
ก่อนจะก่อนจะลื้อ
พอ ก่อนจะรื้อใช่ก่อนจะรื้อปีนั้นได้มาหกล้านค่ะ
จากการฟื้นฟู
อ่าแล้วก็คือต้นทุนก็คือปุ๋ยเคมีนั่นแหละเดือนละห้าลูกห้าลูกห้าลูกหายไปเยอะเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มาเป็นการลงไปฮิวมิกเพื่อฟื้นฟูดินแต่ว่าตรงนั้นมันก็ไม่หายไปไหนไงมันอยู่ในที่เรายิ่งเราใส่ไปใส่ไปใส่ไปมันก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ พี่น้อง ใครสนใจเรื่องมะนาว อ้อให้ไปดูได้นะอ้อเนาะ คืออ้อเขาลงจริงเขาซื้อเครื่องเครื่องผสมอะ ทำเองเลยเนาะเพราะถ้าทำเยอะมันก็ต้องอาศัยเครื่องผสม ซึ่งต้องลงทุนอันนี้เป็นเรื่องที่อ่ะมีคำถามไหมครับ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขัดนิดนึง
อาเชิญ
เอ่อเมื่อกี้อ้อพูดให้ฟังแล้วว่าอยู่ๆแคนเกอร์มันก็หายไปเลยทั้งที่ว่า พ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ นะผมบอกแล้วนะเวลารักษาเนี่ยรักษาข้างในก่อนรักษาข้างนอก
เรื่องดินเรื่องดิน
นะสีล่ะ เรารักษาข้างนอกหายนะเดี๋ยวมันไปโผล่ที่ แคนเกอร์เหมือนกันเรารักษาตรงนี้หายแล้วมันไปโผล่ที่ นะเพราะฉะนั้นวิธีรักษาก็คือรักษาข้างในให้มันแข็งแรง นะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะขยับหมดเลย นะ แล้ว <coughs> ให้พวกเราไปนั่งคิดกันใหม่ ยังไม่ต้องเชื่อ นะ มานั่งคุยกันอย่างนี้ ไม่เกี่ยวสินค้ามาวาง ไม่มีเซลล์มายืน นะไม่มีเซลล์สวยๆมายืนไม่มีเซลล์หล่อๆมายืนไม่มี นะมีแต่จะมาบอกว่าพวกเราจะต้องเดินกันยังไงแค่นี้ ถึงจะเดินถูก
ครับโอเค
โอเคนะ
พี่น้องผมขอยืนยันเนาะ ตอนผมทำใหม่ๆอ่ะขุดลึกเจ็ดเมตรดินผมนะ ทำบ่อเป็นดินเหนียวหิน แล้วก็ เอาแมคโครวางเป็นลูกฟูกเพื่อปลูกทุเรียน เออสามเดือนแรกอ่ะผมก็ใช้การห่มบ่มดินนะแต่มันก็มามีมีแมลงกัด แต่กัดกัดจนใบมันแบบเอ๊ะจะไปรอดไหมตอนนั้นนะตอนทำใหม่ๆอ่ะ แต่ก็ตัดใจอ่ะรอดก็รอดไม่รอดก็เรื่องของมึงเนาะก็ใส่สูตรหลังจากใส่สูตรหนึ่งกับสูตรสองเสร็จผมก็หนีมาเป็นสูตรสองกับสูตรสี่สูตรสามทุกวันนี้ผมยังไม่ใส่สูตรสี่เลยใส่สูตรแค่สูตรสองกับสูตรสามแต่ แต่เน้นใส่อินทรีย์วัตถุเยอะ ตัวนี้สำคัญ เรารู้จักต้อม ฝรั่งไหม ใครก็ไปกินแล้วเหมือนกันเลยอาคมเฮ้ยผมรู้แล้ว PRM เนี่ยถ้าใส่อินทรีย์ตัวเยอะๆพอเยอะๆมันมีจุลินทรีย์อยู่มากอะ เนาะอันนี้เป็นเรื่องที่
ขอขอแถมนี้ พวกเรารู้ไหมว่าทำไมพวกอาจารย์ก็เอาสามเหลี่ยมมาให้ดู ถ้าพวกเราเดินจนถึงตัวที่สี่เมื่อไหร่ แมลงหรือโรค ไม่ใช่ปัญหาเมื่อกี้ที่พูดข่าวไปก็คือเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นของ พี่จิ๋มเนี่ยก็คือเขาเดินถึงที่สี่แล้ว
ครับ
นะครับหรือของอาจารย์อาจารย์อาคมเดินถึงที่สี่แล้วของพ่อเดินถึงที่สี่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่มีปัญหา อะไรเป็นเรื่องเครื่องยืนยัน อายุพวกเราเป็นเครื่องยืนยันว่าสมัยก่อน ไม่ได้ใช้หาอะไรเลย ถูกไหม อย่างเก่งก็ โรติน
สมัยนั้นเราเป็นอย่างเดียว
โรติน
ครอบครอบจักรวาล
นะคือถ้ามัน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 บานปลายจนเราไม่อยู่แล้วโรตินอย่างเดียว
สรุปเนาะต้นไม้กับแมลงมันคือของคู่กันแต่ถ้ามันมาวุ่นวายประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันปรุงอาหารได้ อย่าไปยุ่งมันเด็ดขาด ถ้าพี่น้องยุ่งปุ๊บพี่น้องพ่นทีเดียวระบบมันล่ม
ระบบชิบหายเลย
ใช่อันนี้คือสิ่งที่อยากให้พวกเรา ลองลงไปทดลองดู
ขอพูดอีกคำเดียว ที่มันมีปัญหา ล้วนแต่พวกเราแส่หาเรื่องกันเองทั้งนั้นเลย
อาจารย์ตีย้ำเสมอปลูกพืชปลูกพืชอย่างที่พืชมันอยากจะเป็น นะไม่ใช่ปลูกพืชเหมือนไอ้คนปลูกอยากให้เป็นเพราะคนปลูกไม่ใช่พืชใช่ปะ จริงไหมพี่น้องว่าจริงป่ะเอออันนี้คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกเสมอ อ่ะขอบคุณครับพี่น้องครับกับภาคเช้าสวัสดีครับ